สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้เราก็มารับชมวิวบรรยากาศของสถานที่การล่องแพ แต่บ่รู้ว่าเราสิได้ไปล่องแพบ่ ว่าเราก็บ่ค่อยมักล่องแพเท่าใด แต่ว่าวิวรอบนอกคือบรรยากาศดีมากทุกคน อย่างเช่น ภูเขาลำเนาไพร เห็นไหม โซนทางพู้นแหมทุกคน สีเขียวงามมากเลย บรรยากาศดีจึ้งมากเลยทุกคน แพเยอะมาก แพเยอะมากแต่ว่าก็บ่ได้คิดอยากลงแหม เพราะว่าช่วงนี้อากาศเกาหลีอะร้อนจ้า อากาศเกาหลีร้อนเราเลยไม่อยากจะไปเท่าไหร่ แพนี่ประมาณมียี่สิบอันจ้าทุกคน บรรยากาศเกาหลีคือ ถึงถึงสิร้อนก็บ่ได้ร้อนระอุคือบ้านเรา เต็มที่ก็ประมาณสามสิบองศาช่วง ณ ช่วงนี้ ณ ช่วงนี้ประมาณสามสิบองศาจ้า ตากแดดหลายก็บ่ได้ทุกคนมันแหล่ มันแหล่จ้าทุกคนมันแหล่แซ่บๆเหมือนกันจ้าแนมแนมทางแนมทางคนเขาเจ้ามาอีกแล้ว อืม 맛있어요
나라 망할 놈, 말아먹을 놈들이 정치를 하니까 이렇게 되는 거.
อืม คนมาหาเที่ยวมาหยังออกกำลังกายจ้าทุกคน วันเสาร์อาทิตย์ส่วนมาก อั่น เกาหลีเพิ่นก็เฮ็ดงานเนาะ เพิ่นก็สิบ่ค่อยมีเวลามาหาย่างออกกำลังกายมาหาเที่ยว เขาเจ้าก็สิใช้เวลาหยุดเสาร์อาทิตย์พาครอบครัวมาเล่นมาเที่ยวไปสถานที่หม้องนั้นหม้องนี้ ตอนแรกว่าสิไปปีนเขา เขาอยู่อีกโซนหนึ่ง คันคันสังเกตก็สิเห็นปลายปลายแต่ว่าอันนี้คือ แต่เมื่อกี้เราสิไปปีนเขา แต่เพิ่นน่าจะปิดปรับปรุงนะจ้าทุกคน เราก็เลยบ่ได้ไปสรุปแล้ว เราก็เลยมาชิลชิลหาบรรยากาศกินกาแฟ อันนี้เป็นสไตล์กาแฟโบราณบ้านนอกเรา สิเข้มเข้มกาแฟแหน่บ่ได้เน้นนมปานใด คล้าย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 รส อั่น กาแฟโบราณบ้านเราแหมจ้าทุกคน ก็สิมีรสชาติกาแฟเหนือนม แต่เพิ่นสิพาไปกิน อั่น กาแฟอยู่คาเฟอีกอยู่ แต่เราก็บ่รู้ว่าเราสิไปต่อได้บ่ สิไปต่อรึสิพอส่ำนี้เราก็บ่รู้คือกัน แต่เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าได้กินกาแฟแล้วชื่นใจขนาดที่ง่วงง่วงแล้ว อู้ย ชื่นใจคัก อืม ขอให้ทุกคนมีความสุขเด้อจ้า